สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาต่อเลย ก็ มีรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ปรับราคาส่งท้ายปีนะครับ นั่นก็คือ Honda City นะครับ จอดอยู่ด้านในสุดเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับ เช้านี้น้ำมันปรับขึ้นด้วยอีก 40 สตางค์นะครับ เป็นรถที่เหมาะมากๆกับช่วงนี้ราคาน้ำมันขึ้นนะครับ น้ำมันแพงนะครับ ก็แนะนำ Honda City 1.5 S CNG จากโรงงานนะครับ สีขาวสวยๆนะครับ ปี 2014 ปี 2014 นะครับ เอ้ยมันเอียงไหม <laughs> ผมถ่ายยังไงไม่ให้มันเอียงเนี่ย หรือว่าสายตาผมเอียงพี่เอ้ยไปแล้วนะครับ โทษทีนะถ้าภาพเอียงนะกำลังหาวิธีการแก้ไขอยู่นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ คันนี้จากเดิม 269,000 บาท 269,000 บาท ลดให้เต็มๆ 40,000 เหลือเพียง 229,000 บาทนะครับผม 229,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดได้เต็ม ตกค่างวดอยู่ที่ 4,659 บาท โคมไฟก็ใสแจ๋วเลยนี่ สวยๆเลยนะครับ สีขาวสวยๆ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ผมถ่ายไม่ถนัดนะครับ มันติดกำแพง นี่พี่เห็นไหม แล้วผมก็มาถ่ายลอดช่องตรงนี้ <laughs> นะฮะล้อเดิมๆ สวยๆ นะครับ พร้อมระบบเบรก ABS ผมให้ดูว่ามันถ่ายไม่ได้นะ มันติดชิดกันนะ ตัวผมใหญ่ด้วยนะครับ สีขาวสวยๆ นะ ชุดแต่งก็สวยดี กระจังหน้าโครเมียมสวยๆ นะครับ พอดีไม้กันสั่นผมมันศูนย์มันพังเนาะ แล้วก็กำลังดูอยู่นะครับ อาจจะสักพักก็เลยว่าตอนนี้ถ่ายมือแก้ขัดไปก่อนนะพี่นะ ประมาณนี้เนาะ นี่โคมไฟก็ใสๆเลยนะครับ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ต ถ่ายมือมันก็สะดวกดีนะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถ่ายเอียงนะ พยายามปรับปรุงนะ ถ่ายตรงๆแบบเนี้ย บางทีโทษทีนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู บางทีมันเอียงอย่างเงี้ย บางทีมันเอียงเงี้ย ผมก็งงกับตัวเอง ส่วนใหญ่จะเอียงอย่างนี้มากกว่า <laughs> งงเลยพี่ <laughs> พื้นที่จำกัดนะครับ ถ่ายไม่ถนัดนิดนึงนะพี่นะ มาดูรถจริงได้เลยครับ มาดูมาทดลองขับได้นะครับ วันนี้น้ำมันปรับขึ้น 40 สตางค์นะครับ เบนซินแก๊สโซฮอล์อะไรเงี้ยนะครับ ปรับขึ้นเนาะ ก็เหมาะดีนะครับ ภายในสีเบจสีครีม นี่ ก็ประมาณนี้นะ กระจกเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ถ่ายตะกุกตะกักหน่อยนะครับ นิดนึงนะพี่นะ ทนหน่อยนะครับ ทนนิดนึง <laughs> นี่ ลื่นทำงานได้ดี สมบูรณ์ นี่โอเคเด้อภายในเป็นเบาะผ้านะครับนุ่มๆนะฮะ นี่สะอาดสะอ้านนะครับ ของผมก็เบาะผ้านะครับนุ่มๆนะครับ ก็ใช้งานดีนะครับ ยังไม่คิดไปเปลี่ยนเบาะหนังนะ <laughs> ยังไม่เบื่อเบาะผ้านะมันชินไปแล้วอะนะครับเอาแค่นี้ก็สบายแล้วนะ เน้นใช้งานเนาะนี่ ประมาณนี้นะมือผมเริ่มสั่นสะอาดสะอ้านดีนะครับ คู่มือ CNG นะครับนี่ CNG เนี่ยก๊าซเนี่ยติดมาจากโรงงานเลยนะครับออกมาจากศูนย์ Honda เลยนะครับ มั่นใจหายห่วงนะครับมีมาตรฐานนะ ระบบถุงลมคู่มือสมุดรับประกันอะไรมีครบมีหมดนะครับ นะรถมือเดียวประวัติ service ศูนย์ตลอดเลยนะครับ แผงประตูแถว2ก็ผมนับวันแล้วนะเตรียมเข้าดาวแล้วนะเนี่ย เหลืออีก12วันเองที่นะครับจะสิ้นปีแล้ว ไวไหมใครจัดไฟแนนซ์รีบนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวไม่ทันนะครับไม่ทันมีรถใช้ปีใหม่นะครับ เผื่อไว้กลับบ้านต่างจังหวัดนะฮะเผื่อไว้เที่ยว นะเดินทางปีใหม่นะครับ ตัวล้อด้านหลังฝั่งซ้าย นี่ก็สวยดีนะ ไฟเบรกก็ไม่มีริ้วรอยอะไรนะครับนี่ Minor Change ก็จะเป็นขีดแบบนี้ ส่วนตัวเก่าปี 2009 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ถ้าอยากได้ตัวธรรมดาก็มีนะครับมีหมดเลย City มี 4-5 คันพี่ <laughs> มาเลือกเอาคันนี้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเซ็นเซอร์หลังอีก2จุดนะคิ้วฝาท้ายโครเมียม 1.5 iVTEC CNG นะครับ CNG จากโรงงาน ระบบก๊าซก็ดีครับประหยัด แล้วก็เติมก๊าซเนี่ยนะครับ ปั๊มปตท. NGV ได้เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายนะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกเนาะน้ำมันขึ้น40สตางค์พี่เอ้ย นะครับเหมาะพอดีนะได้มารีวิวพอดี ก็ขอแนะนำเลย Honda City นะครับก็ได้รับความนิยมสูงนะครับ สูงมาก ขนาดยาง195 195 55 R16 นะครับผม ยางของ Bridgestone นะครับล้อแม็กก็สวยดีนะแผงประตูนี่ ประมาณนี้นะครับ กระจก เห็นไหมเอ่ยนี่โอเค กระจกหรือก็ลื่นดีครับทำงานได้ดี นี่ลงโอเคเนาะ สมบูรณ์ห้องผู้โดยสารเนี่ยเขาว่านั่งสบายนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็นี่ สำหรับคนนั่งหลังนะก็ประมาณนี้แอร์เย็นแอร์ทั่วถึงนะครับ เบาะผ้านุ่มๆ ผ้ายางอะไรอยู่ครบ นี่ ก็จะมีที่ปิดนะครับมิดชิดเลยนะครับสำหรับตัวก๊าซ CNG นะครับอันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ นี่ฮะปิดมิดชิด ทำมาให้อย่างดีนะครับ มั่นใจปลอดภัยหายห่วงนะครับคันนี้มาจากโรงงานออกจากศูนย์ Honda มาแบบนี้เลย นะครับก็จะ ขนของได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะมีถังก๊าซนะครับขนาดใหญ่นะครับเดินทางไกล เน้นประหยัดก็จัดไปนะครับไฟส่องสว่างติดนะครับ ยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบ ตัวน็อตฝากระโปรงนะ นี่ ตัวน็อต ซอกในก็มีฝุ่นนะครับต้องล้างทำความสะอาดเนาะ นี่ เดี๋ยววันรับรถล้างพ่นเคลือบให้ทีครับ รับรองนะ ตัวน็อตฝากระโปรง ด้านใน1 2 3เห็นไหมเอ่ย สำหรับเครื่องยนต์นะครับ 1,500 ซีซี เติมน้ำมันได้ถึง E20 นะครับผม แล้วก็ระบบก๊าซเนี่ยก็เติมตรงฝาถังน้ำมันได้เลยนะ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ ไม่ต้องเปิดฝากระโปรงเวลาเติมนะฮะ อันนี้ทำมาจากศูนย์เลยนะครับมาจาก Honda เลย เนี่ยครับ มีฝุ่นนะครับนิดนึง ยังไม่แจ่มเท่าที่ควรนะครับต้องรอล้างพ่นเคลือบเนาะขัดแว็กให้สวยๆเลยนะครับ นี่ สภาพโดยรวมเนี่ยสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์มากๆรถมือเดียวสวยๆประวัติ service ศูนย์นะครับ ตลอดนะครับ นี่ เครื่องยนต์ก็นิ่งๆเลยนะครับ ที่นี่ซื้อเงินสดรับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับมีเล่มทุกคันนะครับรถพร้อมใช้ รถพร้อมใช้นะครับ ไม่เสียแวตนะฮะไม่เสียแวต 7% นะครับ รถพร้อมใช้พร้อมโอนให้ทันทีนะครับมีบริการส่งถึงบ้านด้วย นะครับ ออกรถก่อนปีใหม่นี้รับไปเลยน้ำมันเต็มถัง ติดขัดอะไรตรงไหนก็แจ้งได้นะครับคุยกันได้เนาะ จัดไฟแนนซ์ก็ตามนะครับคุยได้หมดเลยนะครับมีอะไรก็แจ้งได้นะครับ นี่ตามนี้นะฮะ นี่ ช่วงนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีถ้าใครกำลังจะมองหารถมือสองนะราคาลง นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆมากมายรถแลกแจกแถมนะครับ กลับเข้ามาด้านในนะครับนี่เลยพวงมาลัยนะสวยงามนะฮะสีสวยนะโครเมียมก็ สวยดีนะครับ นี่ มีแอร์แบ็กครบนะครับเรือนไมล์ออกสีน้ำเงินนะครับสวยๆเลยนะฮะ คันนี้ก็เลขไมล์อยู่ 200,945 กิโลนะครับ 200,945 กิโลนะครับเป็นรถมือเดียวประวัติ service ศูนย์ตลอดนะครับผม รอบเครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะครับนี่ ก็มีอัตราค่าเฉลี่ยเวลาเราเหยียบนะครับ อันนี้ไปขับเองอีกทีนะอย่างไม่เป็นทางการ มีระยะทางนะครับ น้ำมันใกล้หมดนะครับ46กิโลนะครับบอกหมดทุกอย่างนะครับอันนี้ดีมากแล้วก็โปรโมชั่นน้ำมันเต็มถังนะครับออกรถก่อนปีใหม่ก็รับไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมกดระบบก๊าซ CNG ให้ดูนะครับตัวนี้เป็นน้ำมันอยู่นะฮะ เราจะเปลี่ยนเป็นระบบก๊าซนะครับก๊าซ CNG นะครับเดี๋ยวดูรอบเครื่องยนต์นะครับผมไม่แน่ใจว่าก๊าซมันจะหมดหรือเปล่านะครับ1 2 3นี่ติดทีเดียวเปลี่ยนระบบแล้วนะครับรอบเครื่องยนต์เนี่ยนิ่งๆไม่สะดุดไม่กระตุกเลยนะฮะ นี่ติดทีเดียวแล้วก็นี่มันมีขึ้นขีด2ขีด อันนี้คือก๊าซ CNG นะครับ เราจะกลับมาเป็นน้ำมันนะครับเอ้าให้ดูรอบเครื่องยนต์ด้วยนะครับดูตรงนี้ด้วย1น้ำมันอย่างเดียวก็สีแดงนะครับ1 2 3นี่ติด รอบเครื่องยนต์ไม่กระตุก ไม่สะดุดไม่ตกนะครับเครื่องไม่ดับนะครับ รอบนิ่งๆนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าประวัติ service ศูนย์ตลอดนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ นี่ เรือนไมล์ก็สวยๆนะครับสีฟ้าสีน้ำเงินนะสวยมากก็เป็นไฟฟ้าแต่ยังไม่พับนะครับเข้าลงสมบูรณ์ดีนะครับลื่นนะครับนี่ โอเคแล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับ นี่ ออโต้ฝั่งคนขับ สมบูรณ์ดีนะครับกระจกฝั่งซ้าย1 2 3กลางออกนี่ลื่นดีครับลง เข้า ขึ้น นี่ออกอีกนิดนึงลงอีกนิดหน่อยนะผมขับประมาณนี้นะครับ ตรงกลางนะครับก็สวยดีนะฮะช่องแอร์อะไรก็สมบูรณ์นะครับไม่แตกไม่หักนะครับปรับได้นะครับนี่เดี๋ยวลมมันจะเข้าแอร์ก็เย็นดีนะครับนี่แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะนี่ ถ่ายมือสดๆนะครับภาพไม่นิ่งยังไงก็ขออภัยนะมันไม่ smooth นะครับ แล้วก็นี่เป็นช่อง USB นะ AUX นี่ โหลดเพลงนะครับมาฟังได้นะครับเสียบ USB ได้นะครับ ปัจจุบันก็ไม่ค่อยไม่แทบไม่มี CD แล้วนะครับ นี่เครื่องเสียงเดิมนะปุ่มเสียงอักษรก็สวยดีนะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ กดค้างสแกน นี่ค้างสแกน
I'm asleep, 'cause everything is never as
นี่โอเคเนาะ เบื้องต้นคร่าวๆนะฮะทำงานได้ดีเนาะ
หรือว่าไป
นี่
จากวันเกียร์มัด
ฮะ
ไม่ต้องคิดอะไรเลยใช้ชีวิตเหมือนที่เคย
FM AM นะครับประมาณนี้เนาะ
จากฉันเป็นเขา
เบื้องต้นนะครับทำงานได้ดีนะครับปุ่มเสียงอักษรก็สวยดีนะ เงาสวยๆนะครับนี่ เนี่ยปุ่มก็สวยดีพี่นะครับ1 2 3แต่อันนี้เป็นไร้ฝ้าเนาะนี่ ไฟติดนะครับ แต่ไฟ AC เนี่ยอาการประจำตัวนะครับ Honda Jazz Civic อะไรเงี้ยครับเป็นหมด นะ City นี่ประจำเลยนะครับ Jazz ประจำ นะ Civic ก็เป็นนะครับเนี่ย ไฟจะไม่ติดแต่ทำงานปกตินะครับเนี่ย ปกตินะครับ แอร์เป็นแบบมือหมุนนะครับผมว่า แบบนี้ดีนะครับ ง่ายแล้วก็แม่นยำนะครับ มันสะดวกนะสำหรับผมก็ชินรถผมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะครับกดง่ายผมจะประมาณนี้ชอบเอาลงพื้นด้วยนะครับเบอร์3เบอร์4ก็แรงดี แอร์ก็เย็นดีนะครับนี่ ปรับได้เลยนะครับปิดนี่ ผมจะขับประมาณนี้ชอบประมาณนี้นะครับ เสียงลมแอร์จะเข้าไหมเอ่ยยกขึ้น ให้ดูแล้วก็มี power outlet นะครับแป๊บนึงนะฮะโทษทีนะครับตะกี้ผมไปดูรถมา นี่ นะ power outlet นะครับช่องใส่ของ ช่อง ใส่แก้วน้ำนะครับ หัวเกียร์นะครับ นี่ City ก็ขับดีนะครับนุ่มๆเกียร์นะครับอันนี้สีดำเงานะครับถ้าจะเห็นแดดสะท้อนเนี่ยมันจะเป็นประกายเพชรนะเนี่ยเป็นกากเพชรนะครับเนี่ย สวยๆเลยนะ นี่ก็สีเทานะหล่อดีนะครับไม่ ตัดดำนะครับดูสวยดีผมก็ชอบแบบนี้นะครับ เบรกมือนะช่องใส่ของเล็กน้อยๆช่องวางแก้วน้ำอีก3ช่องนะครับผมวางมือถือไว้ไฟเพดานติดนะครับผมนี่ไฟส่องสว่างนะครับติดบังแดดมีกระจกสองหน้านะครับฝั่งคนขับนะฝั่งเดียวนี่โอเคเนาะ กระจกมองหลังนี่ประมาณนี้นะครับ <laughs> กุญแจรีโมทสวยๆเลยนะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้มีล็อกเทคด้วยนะครับ ป้องกันการขโมยนะครับ อย่างดีเลยนี่ล็อกเทค ด้านล่างนะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ สวยดีนะ ก็ลูกค้าเดิมดูแลดีนะครับ รถมือเดียวสวยๆนะครับ ช่องแอร์นะครับ คอนโซลก็ดูดีนะฮะ ถ้าได้ล้างพ่นเคลือบขัดแว็กนะครับ รับรองแจ่มเลยนะครับ นี่ก็เหมาะนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ช่วงนี้น้ำมันวันนี้แหละนะ น้ำมันมันขึ้น นะครับ ใครที่สายประหยัดแล้วเดินทางบ่อยๆนะครับ เดินทางไกลนะฮะ ก็แนะนำเลย Honda City นะฮะ แล้วคันนี้เนี่ยเป็นตัว CNG นะครับ ตอบโจทย์แน่นอนนะ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน นะครับ เติมได้ปตท. NGV นะ ทั่วประเทศนะครับ นี่ ประมาณนี้นะ เบื้องต้นคร่าวๆเนาะพี่เนาะ สรุปเลย คันนี้เป็น Honda City 1.5 S CNG จากโรงงาน รถมือเดียวนะครับ มือเดียวสวยๆนะครับ สีขาว 2014 นะ จากเดิมเนี่ย 269,000 บาทนะครับ ราคาเดิม 269,000 บาท ลดไป 40,000 บาทนะครับ ลดไป 40,000 นะครับ ส่งท้ายปี นะ จุกๆกันไปเลยนะครับ เหลือเพียง 229,000 บาทนะครับผม เหลือเพียง 229,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็ม ตกค่างวดอยู่ที่ 4,659 บาท 4,659 บาทนะครับ สนใจพร้อมออกรถรบกวนโทร 085-249-1987 085-249-1987 นะครับ กริด รับเทิร์นรถคันเก่าด้วยนะครับ รีบอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ เหลืออีกประมาณ 12 วันนะครับ ไม่ถึง 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ก็รีบนิดนึงนะครับ ส่วนใครที่ซื้อเงินสดก็รับรถพร้อมเล่มได้เลยนะครับ กดไลค์ให้หน่อยนะครับ อยากให้ถึง100ไลค์ทุกคลิปนะครับ ก็ รบกวนนะครับ ช่วยกดไลค์ให้น้องกริดหน่อยนะครับ เผื่อมันจะเด้งขึ้นฟีดบ้างนะฮะ <laughs> รีบขายนะครับ จะได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวกันนะครับ อีก 12 วันเนาะ นี่ก็ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ เต็มที่นะครับ ตามนี้นะครับผมนะ สนใจคันไหนก็โทรได้เลยนะครับ